สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมโคโลคาเซียอีกหนึ่งตัวนะครับผม ต้นนี้เขาเรียกโคโลคาเซียโมจิโต้นะครับผม ใบสีเขียวนะครับผม เขียวอ่อนๆ มีด่าง มีรอยด่างสีดำเป็นจุดๆนะครับผม กระจายอยู่ทั่วใบนะครับผม นะครับ โคโลคาเซียโมจิโต้นะครับผม นะครับ ด่างทุกใบนะครับผม ต้นนี้ความสูงก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับผม นะครับ ต้นนี้ผมเลี้ยงมาประมาณสี่เดือนแล้วนะครับผม โตค่อนข้างช้านิดนึง เพราะว่าผมเลี้ยงไว้ใน ร่มนะครับผม ใต้สแลน นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มให้ หน่อแล้วครับผม หน่อของเขาเนี่ยจะแทง ข้างต้น ของต้นแม่นะครับผม เนี่ยครับ แทงทางด้านข้าง เวลาแยกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ นะครับ ต้นนี้ก็ กำลังจะแยกได้นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวไว้โตอีกนิดนึง นะครับ ตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่ก็มีอยู่ สามหน่อนะครับผม นะครับ โคโลคาเซียโมจิโต้นะครับต้นนี้ เป็นไม้อีก หนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมไว้ นะครับ ความด่างของเขาจะเป็นลักษณะนี้ สวยมากครับ พื้นใบเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับผม ปลายเขาจะสีดำกระจายอยู่ทั่วใบเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูฟอร์มรวมๆนะครับ ถอยออกมานิดนึงให้เห็นฟอร์มรวมๆเนี่ยครับ ผมเลี้ยงในท่อซีเมนต์ก็ ปากกว้างเนี่ยประมาณแปดสิบเซนนะครับผมเนี่ยครับ <coughs> ให้ดูรวมๆนะครับ โอ้โห ใบใหม่กำลังจะมาครับ ใบใหม่กำลังจะมาอีกใบหนึ่ง ยังเป็นหลอดอยู่เลยครับผม นี่ครับ นะครับ ดูนะครับผม นี่ครับ รวมๆวัสดุปลูกก็ใช้เหมือนเดิมนะครับผม มะพร้าวสับ ใบก้ามปู พิสมอส มูลไส้เดือน นะครับผม แต่ต้นนี้ผมผมไม่ได้ใส่เพอร์ไลท์ลงไปนะครับผม ไม่ได้ใส่เพอร์ไลท์ลงไป นะครับ เป็นไงบ้างครับ เนี่ย เดี๋ยววันสองวันก็ต้อง แยกต้นหน่อนี้นะครับผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโตโตไปมากกว่านี้รากมันยิ่งยาวมากก็จะ แยกค่อนข้างยากนะผม เพราะเวลาแยกเนี่ยเราต้องใช้น้ำฉีดก่อนนะครับผม เพื่อให้ดินร่วนซุย ง่ายต่อการแงะนะครับผม นะครับ โคโลคาเซียโมจิโต้นะครับผม ดูแล้วเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เวลามีคลิปใหม่มาลงจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ นะครับผมจะได้ไม่พลาด ต้นไม้สวยๆนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม